สบายดีป่ะลุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ตอนหลัง
อือ บ่อนโปรยเงิน โปรยขนม ตอนที่เคลื่อนศพ อั่น อีแม่ออกจากเรือนน่ะพี่น้อง ฝนหยิบลงเดะ อือฮึ แสงแดด ไปเบิ่งอีแม่ก่อน น้ำแข็ง น้ำแข็งคือบ่ละลายวะ ขวดยังยายเลยบัดนี้เต็มอยู่ ช่างมันดอก อื้อ
เงินเฮียนะตอนตอนตอนดูเสียงไอ้ดำไปเก็บเงินใบลอย
หือ
ดำไปเก็บเงินใบลอยไปเงินใบลอย แล้วก็ไปเอา
หางดำบ่ได้เอาบ่
ไม่ได้เอา
อะไรน้ำหอมนี่คือมีไปทุกหม้องวะ เงียบเงียบพี่น้องเอ้ย อยู่อั่น อยู่เรือนก็ดาย เขาเมือเบิดแล้วเดะ ก็เหลือแต่ญาติพี่น้องแบบใกล้ชิดกันแหน่ ชีวิตของคนเราพี่น้อง สุดท้ายก็เหลือแค่นี้ล่ะ ไปเกิดสวรรค์ชั้นฟ้าเด้อแม่เด้อ บ่ต้องห่วงพวกเราดอก เดี๋ยวพวกเราสิดูแลกันเอง ฟ้าวไปไสดำ ตอนอีพ่อน่ะเราบ่ได้มาเบิ่ง
ตกขึ้นที่ตกลง
<coughs> หือ
มันมาแล้วเนี่ยเบื้องทางเบื้องนั้นทางนั้น
สิไหม้เบิดแล้วเนาะ เอ้า เขาเอาเหล็กใส่ติ
เออ
เอาเล็กใส่ ตอนนั้นนะก็จะเอาเล็กใส่อยู่
มันมีเหล็กบ่ในอั่นโลงนะ ในหีบนะ
บ่มี
บ่ต้อง ขัดตั้งแม่
ก็ตอนก็จะ
เขามาตั้งใส่
ก็จะเอาไม้
เออ
เออเอาไม้แล้วเขามา
ใส่นะก็จะเอาเล็กใส่นี่
เหล็กใส่ เออเออเออ
เออแล้วโคลงตรงกลางมัน แต่ว่าก็ให้บอก
ตั้งสติก่อน
ไว้ที่มาเสร็จแล้ว
ตั้งสติ
กันไว้
จ้อยแล้วติ๊บข้าวกับผ้าโตกนั่นเด้ เขาว่าแนวใดอันนั้นน่ะ
ที่ว่าสิให้กล้องไพ่เขาจะบอกบอกให้ซาซาซาให้ไพ่มากกับป้องไว้ข้างข้างบนก็ได้นะ
ก็ช่างดอก เบิ่งให้มันสุด หัว แล้วก็กระดูกคาง
ขาหมายว่าราคาแล้วก็แค่แค่มัน
ยังแค่เบื้อง
อืม
ขาหนักตกลง
ที่เรียงกันน่ะก็อีพ่อ ปีที่แล้วนี้
ยังขาหนักขาหนักตกลง
สะเทือนใจบ่
เอ๊ะอะไรวะ
สะเทือนใจเนาะ
เดี๋ยวพากระตกป้องวันแล้ว
เราบ่เคยเบิ่งผู้ใดเลย ขนาดอีพ่อเรายังบ่ได้มาเบิ่งเลยแบบว่า เราย่างหนีไปเลยได้ อื้อ เบิดเจ็บเบิดปวดแล้วแม่เอ้ย ไผก็สิไปคือกัน พี่น้องเอ้ย อื้อ ผู้ใดก็สิไปคือกันนั่นแหละ ตัวเราเองก็ยังบ่รู้เลย ไปเกิดบ่อนดีสมสุขเด้อแม่เด้อ เกิดสวรรค์ชั้นฟ้าพู้นแหละ อื้อ แล้วก็แนมลงมาเบิ่งลูก แล้วก็ปกปักรัก รักษาลูก
เป็นหนัง
ไห้นำหลายก็เลาก็ห่วง เบิดเนาะ จักสิว่าแนวใด จักไผสิเอาแนวกินให้มึงจ้อยบัดนี้
พอเข้าเมื่อล่ะ
บ่ อีแม่บ่อยู่แล้วจักไผสิขนแนวกินให้มึง
อืม
เออ
เมื่อกี้แต่เราอยู่แล้วเอามาหุงเอาอีแซงหา
อือ
เออ
เอานั่นเอานี่ให้ มึงสิท่า มึงสิท่ากินนำกู มึงบ่ได้กินดอก
แม่
เพราะกูบ่มีเวลาว่างสิหาให้มึง มีอีแม่นี่แหละที่เรามายืนเบิ่งแบบนี้นะ <coughs> วันสุดท้ายของคนเราพี่น้องเอ๋ย สุดท้ายก็แบบนี้แหละ เด้ อือ เกลียดกัน ซังกันบ่ อิจฉากัน ย้านกันลื่น ย้านกันมี ย้านกันมีลื่น ย้านคนอื่นมีกว่าตัว
มันไปเหมือนกันสุดท้ายก็ไป
นั่น อ้ายดินเว้าถูก
แค่นี้ซักจะอยู่ในพื้นนะ
อืม เกลียดกัน ซังกัน ด่ากัน ร้ายกัน
แค่นี้ยังอยู่ในพื้นนั่น
สุดท้าย นี่เด้ สุดท้าย
โลกเลย
หากอีแม่เลาบ่ได้ไปด่าไผ
แม่
อือ มีแต่คนอื่นหั้นแหละมาด่าเลา ก็ขอให้เลาอโหสิกรรมให้เบิดทุกคนที่มาด่าเลา บ่ว่าสิเป็นคนเบิ่งบางกลุ่ม ก็เคยคอมเมนต์ด่าเลา อือ บางทีเลาก็เครียดจนเลาบ่อยากออกคลิป
แผ่นนี้ซักมาดินอยู่ในรังไข่
แผ่น
โลกเด้
โลงหั้นเด้
หน้า
แผ่นโลง เห็นคักแล้วบ่พี่น้อง
ตกปลาอะไรไปเอ้ยมันนะ
อือ ก็ไปดีแล้ว แก่งแย่งแข่งขันกัน ชิงดีชิงเด่น
สุดท้ายอยู่หมองนี่
สุดท้ายก็อยู่หม้องนี้ แต่อีแม่เลาบ่ได้แก่งแย่งชิงดีชิงเด่นกับไผ เลาบ่แข่งกับไผพร้อม อื้อ ตัวเราเองก็บ่แข่งกับไผคือกัน ต่อไปก็บ่มีแล้ว ก็เบิ่งตัวเองหั้นแหล้วเราก็ดาย เฮ็ดแนวใด อือ ไผสิรักเราก็ขอบคุณขอบใจ ไผสิชังเราก็ขอบใจ
ขอใจเลย
ขอบใจคือกัน ชังแล้วก็บ่ต้องมายุ่ง บ่ต้องมาวุ่นวายกัน ก็อยู่ไผอยู่มัน
มาไอ้เบิดเลย
ไผที่ชังก็ดาย
ยังแต่โอนดิโอน
<coughs> โอ้ คือบ่ไหม้เนาะดำ
มันเป็นเล็กเด้
มันบอกเคลียร์เคลียร์ก็ไปอีกเลยมันกลัว
เป็นอลูมิเนียมบ่
นี่
เอาโอครอบหัวน่ะ เวลาไปเกิดนั่น เขาสิสับมะกอกว่าซั้น ก็เลยเอาโอครอบหัวไว้ ตอนแรกว่าอยากให้อยู่เซิงอีพ่ออยู่หว่างนี้ อยู่เซิง
ใส่หมวก
ผัดมาเสี่ยงไข่ ผัดไข่ผัดแตกบ่อนนี้ เพิ่นอยากอยู่บ่อนนี้ เออ เอาบ่อนนี้ ป๊าด ตั้งแต่มื้อเลาเสียยังบ่ได้ฝันเห็นเลาเลย อีแม่ แบบว่าสิมาเฮ็ดให้เห็นบ่แปลกแปลกก็บ่เห็น ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับเด้อ ขอบพระคุณหลายหลาย ขอบคุณ ตอนนี้สติเรามา มันก็ปกติ เสียงเราก็ปกติ
เขาเจ้าว่าเมื่อเมื่อแจกมันก็จะเอาเล็กนี่มาละ
อืม มื้อแจกเขาสิเอาเหล็กเมือ
อืม
ทำไมนะ
เขาเจ้าเจ้าเมื่อก็จะว่าตอนนั้นก็จะก็จะบอกว่า
เออ
เขาก็มาคือกัน
อืม
เออเมื่อ
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณหลาย ตอนนี้สติเราดี ดึงสติขึ้นมาได้
ถ้าเกิดเจ้าเจ้าเราเสียคันกันเลย
จักตอนใดอีกแหละสติเราสิหลุด ไปเปิดภาพขึ้นมา เปิดวิดีโอ เห็นเสียงเว้า เสียงเว้าเบาเบา เสียงนุ่มนุ่ม เสียงเบาเบา อืม เลาบ่เคยเว้าร้ายใส่ไผใด อีแม่น่ะ เลาสิเว้าแบบเสียงเบาเบา เสียงนุ่มนุ่มค่อยค่อย อื้อ สมองอื้อไปเลย บ่ จูดศพคนอื่นคือเหม็นเบาะ คือเหม็นขิว หึ
โอ้ยแอปเปิลเด้จู
ก็เจ้าใส่น้ำมันลาย
จูต้อง
บ่ มันเหม็นแหละ จักเหม็นแนวใด
จะมาพูดเห็นแต่ละเอียด
อันนี้แม่คือบ่เห็นเหม็นซะ
ดูดำ
กินต้นแล้วก็บ่ได้มี
จู
อืม
จูว่าพูดเห็นแต่ละเพื่อม
คิ้วอันันั้นน่ะ
นคนอ้วนนะ
มันขิวหั้นเดะ บางคนน่ะขิวจนแบบ
แม่น
อันนี้ก็
แต่ว่าจูดอยู่ป่าช้านี่นะ ป่าช้าก็อยู่ในนี้แหละพี่น้องแต่เราบ่ได้เอาลงไป
ที่ว่าที่ว่าเราไปเอาของขี่ไก่มาน่ะก็คิ้ว
อืม
ตั้งแต่มื้ออันตั้งแต่ได้เดือนไปแล้วก็
เจ็บคอเดะ
จูจะมาพูดเห็นแต่ละเจ้า
เดี๋ยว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 มันแบบ
เนี่ย
เฮ็ดแนวใด
ป้าเออเรียนสมงานป้าเด้อ
ไปเอิ้นบ่าว อั่น เหี้ยมาแม่ดำ
ไปเลยไหม
ไปนี่ปะ
โอ้ยมาไหมเรียนสมงานป้าเด้ออาบะอามือป้าเด้อ หัวตกใช่ไหม
หัวเลาตกออกมาพี่น้อง
ไว้โซบะงามหรือเปล่าเด้อ อาไปอามา
เมื่อยเดะ เอะ เลอะ สติเริ่มสิไปอีกแล้วแหละ เริ่มสิหลุดอีกแล้วล่ะ
เพื่อข้าปฏิได้
เกิดสวรรค์ชั้นฟ้าเด้ออีแม่เด้อ เอื้อยน้องลูกหลานเดี๋ยวเราสิเบิ่งเองดอก เราสิดูแล เราสิเบิ่งเขาเอง หัวอีแม่ตกลงมา
โอ้สมมันอยาก ไปทางข้างเนาะมาถึงกลางสั้น
อืม เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง
จัวผู้แห่งแต่แล้วเป็นน้ำมันไปจื้อปลาจูน้ำน้ำเตี้ยออกมา
เราบ่เคยสิเบิ่ง เบิ่งผู้ใด แบบเวลาไปส่งสการจั่งซี้ เผาศพแบบนี้นะ แบบเราบ่เคยไปยืนเบิ่งผู้ใด เพราะว่าเราย้าน พี่น้องเอ๋ย อีพ่อน่ะก็บ่ได้มายืนเบิ่ง
เออ
อีพ่อน่ะก็ดาย
เออ
มีอีแม่นี่แหละ ศพแรกในชีวิตที่เรามายืนเบิ่งแบบนี้ เพราะว่าเราบ่ได้ย้านเลา บ่ได้คิดย้านเลา บ่ได้คิดจักดี้ แฮ่งก็อยากเห็น อื้อ ท่าพ่อน้องลัดดาวัลย์มาก่อนพี่น้อง <coughs> เจ็บคอเดะ ทำบุญก็วันอาทิตย์บาดนี้
ตกไก่ครับ อย่าโตะออกมา
หัวตกออกมาจากไฟ เอาไม้อะไรเฮ้ยคีน
โอ้ยสวนระดับเนาะคืออาเซียน
ย้านร้อน
โอเค
มึงดูปลานี่ยังใหม่ยังใหม่บ่เบิด
อืม
โอ้ย เลาก็โตบักใหญ่เนาะ
เป็นไง
แม่นเลาสิได้จ่อย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับเด้อ ไปก่อน ส่ำนี้